ต่อไปเราจะเจอกันที่ทำงานทุกวันเลย
ว่าแต่ทำไมนุ้ยถึงมาทำงานที่บริษัทนี้ล่ะ
พี่อ้อนคงยังไม่รู้สินะคะ เขามาทำงานตามแฟนเขานะคะ
แฟนของนุ้ยทำงานที่นี่เหรอ
แฟนนุ้ยก็คนที่เป็นรปภไงคะ นุ้ย นั่นมันแฟนแกนี่
โอ๊ย
พี่เชียร์เธอกับผู้จัดการเต็มที่เลยนะ
คนแบบมึงเนี่ย มันเป็นคนไม่มีสมอง ถึงได้เป็นแค่รปภกระจอกกระจอกไง
พี่อาร์ต หนูดีใจจังเลยอ่ะ พรุ่งนี้หนูจะได้ทำงานที่เดียวกับพี่เรา
พี่ก็ดีใจจ้ะ ต่อไปเราจะเจอกันที่ทำงานทุกวันเลย
หนูว่าเรารีบเข้านอนกันเถอะ หนูตื่นเต้นอ่ะ อยากให้มันถึงพรุ่งนี้เร็วๆ
จ้ะ
เราปิดไฟด้วย
ได้เลย
นี่จะนุ้ย เอกสารงานที่ต้องมาแก้ ทำงานอาทิตย์แรกที่นี่เป็นยังไงมั่ง ปรับตัวให้ได้นะ แรกๆมันก็จะยากอย่างนี้แหละ ทำนานๆไปเดี๋ยวก็ชินเอง
ใช่ใช่ เดี๋ยวก็ชินเองแหละ สู้ๆนะ
ค่ะ หนูดีใจมากๆเลยนะคะ ที่ได้ร่วมงานกับทุกคน
จ้ะ ว่าแต่ทำไมนุ้ยถึงมาทำงานที่บริษัทนี้ล่ะ บริษัทเล็กๆแบบเนี้ยไม่เห็นมีอะไรน่าสนใจเลย พี่แอบเห็นเรซูเม่ของเธอแล้วนะ แบบเธอเนี่ยไปสมัครงานที่บริษัทใหญ่ๆได้สบายเลยล่ะ
พี่อ้อนคะ พี่อ้อนคงยังไม่รู้สินะคะ ว่าที่นุ้ยเขามาทำงานเนี่ย เขามาทำงานตามแฟนเขานะคะ
แฟน แฟนของนุ้ยทำงานที่นี่เหรอ ใครอะ ทำไมพี่ตกข่าว
แฟนนุ้ยก็คนที่เป็นรปภไงคะ รปภที่ชื่ออาร์ตอะค่ะ
ฮะ แฟนเธอทำงานเป็นรปภ โห นุ้ย หน้าตาเธอสวยน่ารักแบบนี้ ทำไมถึงเลือกแฟนเป็นแค่รปภล่ะ แบบเธอเนี่ยนะ ต้องได้แฟนที่มีฐานะดีร่ำรวยแล้วก็หน้าตาดี แต่ทำไมถึงเลือกคบคนแบบนั้นล่ะ พี่ว่ามันไม่เหมาะสมกับฐานะเธอเลยนะ
นั่นน่ะสิ ฉันอยากรู้จริงๆ ไอ้รปภนั่นมีอะไรดี ทำไมแกถึงยอมทนทำงานลำบากอยู่ที่นี่อ่ะ นี่ ฉันได้ข่าวว่าผู้จัดการอ่ะเขายังโสดอยู่นะ เห็นเขาพูดถึงเธอบ่อยๆด้วย เขาอาจจะมีใจให้เธอก็ได้
พี่เชียร์เธอกับผู้จัดการเต็มที่เลยนะ
ไปไปค่ะแยกย้ายทำงานค่ะ
คิดให้ดีๆล่ะ
นี่ ฉันทำงานก่อนนะ แต่ถ้าเธอสงสัยงานตรงไหน ลองไปถามผู้จัดการดูแล้วกัน แล้วก็อย่าลืมส่งยิ้มหวานๆให้เขาด้วยล่ะ ทำงานละ
อะไรครับ ขอโทษครับ ขอโทษครับ
เฮ้ย มึงทำงานยังไงของมึงวะ มึงเห็นไหม รองเท้ากูเปื้อนหมดแล้วเนี่ย
ผมขอโทษจริงๆครับผู้จัดการ ผมไม่ได้ตั้งใจครับ
นี่ขนาดมึงไม่ได้ตั้งใจนะ
โอ๊ย
คนแบบมึงเนี่ย มันเป็นคนไม่มีสมอง ถึงได้เป็นแค่รปภกระจอกกระจอกไง
ผมขอโทษครับผู้จัดการ เดี๋ยวผมเช็ดให้นะครับ
เอามือสกปรกของมึงออกไปเลยนะ เดี๋ยวกูไล่ออกเลยนี่ มึงจะไปไหนก็ไปไป เสียเวลากูจริงๆ
นุ้ย นั่นมันแฟนแกนี่ ทำไมแฟนแกทะเลาะกับผู้จัดการแบบนั้นน่ะ ผู้จัดการดูโกรธมากเลยนะ
นั่นสิ ไม่เข้าไปดูหน่อยเหรอ
ไม่ดีกว่าค่ะ
พี่อาร์ต นี่พี่จะเปิดไฟทำไมเนี่ย ฉันนอนไม่หลับ
พี่อ่านหนังสือแป๊บหนึ่งอะนุ้ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งก็จะเสร็จแล้ว นุ้ยทนแป๊บหนึ่งนะ
พี่ อาชีพรปภเนี่ยมันต้องอ่านหนังสือด้วยเหรอ ฉันจะบอกอะไรให้นะ อาชีพเนี้ยมันมีแต่คนดูถูก มันดูไร้ค่า มันกระจอกพี่เข้าใจปะ ฉันอาย พี่รู้บ้างไหมว่าฉันอายอ่ะ เพื่อนที่ทำงานฉันเขาก็ถามนะ ฉันไม่รู้จะตอบเขาว่ายังไงล่ะ ฉันว่านะ พี่ลาออกซะ แล้วพี่ก็ไปหางานอื่น ที่มันมีหน้ามีตามากกว่านี้ทำเถอะนะ
นุ้ย แต่อาชีพนี้มันทำให้พี่มีกินนะ ตอนที่นุ้ยไม่ได้ทำงาน พี่ก็ดูแลนุ้ยจากเงินเดือนอาชีพรปภนี่แหละ
พี่อาร์ตก็ฉันอายอ่ะ มีแฟนเป็นรปภรู้ถึงไหนก็อายถึงนั่นนั่นแหละ พี่ปิดไฟได้ละฉันจะนอน พี่ก็หอบข้าวของของพี่ไปนอนนอกห้องแล้วกัน
อาร์ต
ใครครับเนี่ย
กูเดียไงนี่มึงจำเพื่อนมึงไม่ได้เหรอ
อ๋อ ไอเดีย เหี้ยโทษทีว่ะเพื่อน กูจำมึงไม่ได้จริงๆว่ะ ไม่เจอกันตั้งนานเลย ตั้งแต่งานเลี้ยงรุ่นปีที่แล้วอะ
เออเออ เฮ้ยนี่มึงยังทำงานเป็นรปภอยู่เหรอ ทำไมมึงไม่ไปหางานอื่นทำวะ
กูก็ทำแต่รปภนี่หรอเพื่อน
เสียดายว่ะ มึงไม่น่าตัดโอกาสของมึงเลย คนหัวดีๆแบบมึงนะ ถ้าเรียนต่อก็คงเรียนจบด็อกเตอร์ได้สบายเลย เฮ้ยมึงจำสมัยตอนที่เราเรียนได้ไหม ถ้ากูไม่มีมึงนะ กูคงเรียนไม่จบแน่เลยว่ะ หัวดีๆแบบมึง หางานทำดีๆได้เยอะแยะ ทำไมมึงไม่เรียนต่อวะ
ไอเดีย ก็ ต้นทุนชีวิตคนเรามันต่างกันนี่หว่า
เออ ที่แรกกูว่ากูจะโทรหามึงพอดี แม่กูบอกว่าที่มหาลัยเขามีสอบชิงทุนอะ
จริงเหรอวะ
เอ้ยเดี๋ยวไว้กูนัดคุยรายละเอียดเออเรื่องชิงทุนอีกทีนะกูมีธุระเดี๋ยวกูรีบไปก่อน
เออเออขอบใจมากนะเว้ย
เจอกัน
เออเจอกันเว้ย นุ้ย ไหนบอกพี่ว่าไปประชุมที่ต่างจังหวัดไง แล้วมาอยู่ที่นี่ได้ไงเนี่ย ผู้จัดการ แล้วมาอยู่ด้วยกันได้ไงอ่ะ นุ้ย นี่มันหมายความว่าไงอ่ะ เธออธิบายให้พี่ฟังสิ
พี่อาร์ต พี่เลิกยุ่งกับหนูสักทีได้ไหม หนูจะทำอะไรเนี่ยมันก็เรื่องของหนู
นุ้ย ทำไมเธอถึงพูดแบบนั้นล่ะ
พี่อาร์ต ต่อไปนี้พี่ไม่ต้องมายุ่งกับหนูแล้วนะ เราสองคนจบกันสักทีเถอะ หนูทนอยู่กับคนแบบพี่ไม่ได้หรอกหนูอายคนอื่นเขา ผู้จัดการคะ เราไปทานข้าวกันเถอะค่ะ
นุ้ย มาคุยกับพี่ก่อน นุ้ย นุ้ยลงมาคุยกับพี่ก่อนนุ้ย นุ้ย
เฮ้ย อย่ามายุ่งกับรถกูนะเว้ย จะไปไหนก็ไป ไอ้รปภกระจอก
พี่อาร์ต พี่อาร์ตใช่ไหมเนี่ย
อ้าวนุ้ย ไม่เจอกันนานเลย มาทำอะไรแถวนี้เนี่ย
พอดีฉันมาคุยโปรเจกต์ใหญ่กับบริษัทนี้อ่ะ พี่คงเป็นพนักงานทำความสะอาดที่บริษัทนี้ใช่ไหมเนี่ย พี่อาร์ต พี่เนี่ยพัฒนาขึ้นเยอะเลยเนาะ จากบริษัทเล็กๆบ้านนอกบ้านนอกได้เข้ามาทำงานที่บริษัทใหญ่โตขนาดนี้อ่ะ
นุ้ยเธอมายืนทำอะไรตรงนี้อ่ะ
พอดีฉันเจอคนรู้จักน่ะ
อ๋อ แกรีบเข้าไปข้างในเถอะเดี๋ยวท่านประธานรอนานนะ
อืม
ยืนตรงนี้นานๆระวังกลิ่นเหม็นจะติดตัวนะแก
ไป
อืม แกทำอะไรของแกอะ แกมานั่งอะไรตรงนี้ แกไม่รู้เหรอว่าที่นั่งตรงเนี้ยเป็นของใคร
รู้สิครับ ผมทำงานที่นี่ทำไมผมจะไม่รู้ล่ะครับ
พี่อาร์ต พี่รู้แล้วพี่ก็รีบลุกสิ เดี๋ยวท่านประธานเขามาเห็นอะพี่ได้ตกงานแน่
พวกคุณสองคนนี่ตลกกันจังเลยนะครับ ผมจะตกงานได้ยังไงล่ะครับ ก็ที่เนี่ย มันเป็นบริษัทของผม ใช่ครับ ผมคือประธานบริษัทครับ ผมสอบชิงทุนจนเรียนจบ ทำงานเก็บเงิน จนเปิดบริษัทเป็นของตัวเองได้ ผมยังหวังอยู่เล็กๆนะครับ ว่าสักวันหนึ่ง พวกคุณจะเห็นรปภแบบผมในแบบที่ไม่เคยเห็น
เอ่อคุณอาร์ตคะ นี่เป็นโปรเจกต์ที่
ไม่ครับ
พี่พูดว่าอะไรนะคะ
ผมไม่อยากร่วมงานกับบริษัท ที่มีพนักงานที่จ้องแต่จะเหยียบย่ำศักดิ์ศรีของคนอื่น แบบบริษัทของพวกคุณไงครับ เชิญพวกคุณสองคนออกไปเถอะครับ
พี่อาร์ต อย่างน้อยๆอ่ะพี่เห็นใจหนูเถอะนะ เห็นแก่ความรักที่เราเคยมีให้กัน ถ้าพี่ไม่ลงทุนโปรเจกต์เนี้ย บริษัทพวกหนูแย่แน่ๆ พวกหนูสองคนต้องตกงานแน่ๆเลยนะพี่
ถ้างั้น พวกคุณสองคนหางานใหม่เถอะครับ นุ้ย เรื่องความรักของเราสองคน คุณเองไม่ใช่เหรอ ที่เป็นคนทำลายมันด้วยตัวเอง แล้วมาวันนี้ คุณจะมาเรียกร้องอะไรอีกล่ะครับ
พี่อาร์ต หนูขอโอกาสอีกครั้งนะ
ผมว่าพวกคุณสองคนออกไปเถอะครับ ถ้าไม่อย่างนั้น ผมจะเรียกรปภมาลากคอพวกคุณสองคนออกไป เชิญครับ